สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนมีนาคม 2564 นะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆโปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูตามหน้าไพ่พยากรณ์กันเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะแก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ Two of Wands อัศวินถือดาบ 8ถ้วย The Temperance 10ถ้วย แล้วก็ได้ไพ่7ดาบนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่า เหมือนจริงๆอ่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่มันเป็นการตัดสินใจที่เกี่ยวกับการโยกย้ายบางอย่างแต่ไพ่การงานเด่นมากเลยนะคะ แกไม่แน่ใจว่าในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนี้มีโอกาสที่จะโยกย้ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือถึงขั้นเปลี่ยนงานเกี่ยวกับเรื่องของการงานไหมซึ่ง พลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่ามีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ดีขึ้นแต่ ในเดือนมีนาคมนี้แกว่าน่าจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่ถ้าจะดีจริงๆต้องหลังวันมหาสงกรานต์ไปแล้วหลายๆอย่างจะสมูทมากกว่านี้นะเจ้าค่ะ โอเค พอมาดูเรื่องราวความรัก แกมีความรู้สึกว่าบางทีชาวราศี พฤษภลัคนาพฤษภ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าความรัก ในรูปแบบที่คุณต้องการนั้น มันเป็นความรักในรูปแบบที่ คุณไม่ต้องการผูกมัดมันสักเท่าไหร่อ่ะ แสดงว่าพลังงานขึ้นหน้าไพ่แบบนี้ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ นั่นแปลว่าคุณ น่าที่จะตัดสินใจหรือในปัจจุบันนี้น่าจะเป็นคนโสดเสียมากกว่า น้ำหนักทางหน้าไพ่จึงได้ขึ้นไปในโมเมนต์หรือ story ที่ว่า ในโมเมนต์เนี้ย คุณกำลังโฟกัสบางอย่าง ที่มันเป็นเรื่องของอนาคตของตัวคุณเอง มากกว่าโฟกัสเรื่องความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์รักๆใคร่ๆมากกว่า คุณแค่มีความคาดหวังในความรู้สึกที่ว่า อยากจะให้หลายๆอย่างมันเป็นในรูปแบบที่เราปรารถนา อยากจะให้หลายๆอย่างมันเป็นในรูปแบบที่เราต้องการ ภายใต้เงื่อนไขที่คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต 7 ดาบขึ้นในตำแหน่งอนาคต นั่นแปลว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะมองว่าชีวิตคุณอาจจะผ่านอะไรมามาก ปัจจุบันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ The Temperance แต่คุณแค่มองว่าคุณพยายามจะจัดการทุกอย่างให้ได้เรียบร้อย แล้วก็ดีที่สุดในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งความรัก เลยทำให้ตอนนี้พลังงานหน้าไพ่มันโยกย้ายถ่ายเทไปในเรื่องของความรู้สึกที่ว่า คุณอาจจะโฟกัสเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าความรัก ให้เป็นไปในรูปแบบของการยั่งยืนมากกว่า หรือ คุณกำลังหาความมั่นคงให้กับตัวเองนั่นเอง เลยทำให้ไม่ค่อยได้ มองเรื่องพวกนี้เป็นความต้องการหรือเป็นความรู้สึกที่คุณมีอารมณ์เหมือนแบบว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงอะไรยังไงประมาณนั้นมากกว่า นะคะ แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ไพ่ขึ้นอย่างนี้ ว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังแบบนี้ แล้วอย่างนี้ คุณ ต้องการ อะไร ในเรื่องราวของความรัก แก๊ปขอไพ่ขยายให้ด้วยนะคะ แล้วชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ต้องการอะไร ในเรื่องราวของความรักคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ King of Pentacles Eight of Swords แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Cups บางทีคุณต้องการคนที่ตามใจคุณ แล้วคุณก็ต้องการคนที่ เขาเข้ามาในชีวิตคุณแล้วไม่มากำหนดกฎเกณฑ์ให้คุณไปในรูปแบบต่างๆที่เขาปรารถนา แต่คุณต้องการให้คนคนนั้นเข้ามาเนี่ย แต่ไม่ได้เข้ามาคอเคลียร์จนเกินไปนะ ต้องมีเส้นแบ่งระหว่างคุณกับเขา แล้วมากกว่านั้นคือในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น คุณต้องการให้มันเป็นไปในรูปแบบที่เขาต้องตามใจคุณ และ offer คุณมากกว่า ลักษณะเหมือนมาแค่คุยแก้เหงาพอ ไม่ต้องจริงจังอะไรในความสัมพันธ์ และเหมือนไพ่ก็ขึ้นว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ขี้รำคาญมากๆด้วย นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เพราะแบบนี้มันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาอะ ถ้าเกิดมันไม่ตอบโจทย์หรือมันไม่โอเคอะ คุณก็ไม่ค่อยที่จะอยากได้ หรือคุณก็ไม่ค่อยอยากที่จะเอามันให้มันมาเป็นภาระเรื่องความรู้สึก แล้วก็มาเป็นภาระเรื่องความหัวใจอะไรประมาณนั้น เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ แกมองว่าคุณน่าที่จะมีความสุขที่อยากอยู่คนเดียวมากกว่าที่อยู่เป็นตัวเป็นตนน่ะนะคะ ประมาณนั้นนะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับ ยอดไลค์สำหรับยอดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย